โอ้ที่ดูต่าง
ไปเข้าห้องเรียน เรียนกับครูก่อน
กันสอบไปเรียนกัน เอาว่าไม่เขาจะส่งงานเหมือนกัน เดี๋ยวนั่งเรียนเดี๋ยวพวกไปก่อน
ได้ยินอาจารย์พูดไหมเนี่ย ฮะ เว้ย คุณครูพลวัฒน์ค่ะ
ไม่นี่เหรอ
ไม่มันแชร์ไม่ได้
ไหนลอง
มัน
โอ้ย ทำไมจะแชร์ไม่ได้
อ๋อมันแชร์ไม่ได้
กดนี่ไง
นี่บอก
เดี๋ยวมันคลิก
เอาไม่เดมันไม่ใช่ Word
ก็เปิดขึ้นมาก่อนสิเธอ
นี่แม่โอ้ ภาษา
ใช่ไหม
เก่งจังเลย เปิดขึ้นมาแล้ว
แล้วก็กดแชร์สิก็แชร์สิเขาเข้าไปหน้าเว็บของเราไม่ตรงนี้ มีกดตรงนี้เออแล้วก็กดแชร์สิ เออนั่นแหละ
อ๋อนี่ เออเนาะลืม <laughs> สอนมาตั้งนานลืมแล้ว ได้ยินที่อาจารย์พูดไหมเนี่ย นิยากรได้ยินไหม ได้ยินครูบอกว่าล่ะคำแพง นิยากร
ค่ะ
ได้ยินครูพูดอยู่เนาะ
ค่ะ
ได้ยินชัดบอ
ตัดอยู่ค่ะ
แล้วหน้านี่เห็นไหมนี่
เห็นอยู่ค่ะ
เห็นหลาย
หลายอยู่ค่ะ
เห็นหมดอยู่ใช่ไหม
ยังบอกอ่ะ
เห็นหมดอยู่ใช่ไหมเห็นตัวหนังสือบทอยู่ไหม
ค่ะ
เอาสมุดขึ้นมาจดดูเรื่องการประกอบอาชีพ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดไปก็ฟังแล้วก็สรุปใส่สมุดมาส่งแล้วกันเนาะ เพื่อนที่มาทีหลังก็บอก เข้าห้องเรียนกับอาจารย์ก่อน มาดูเรื่องการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพจะหมายถึงการทำมาหากินจากการทำกิจกรรมต่างๆใช่ไหมที่ก่อให้เกิดผลผลิตและบริการเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงชีพตนเองและครอบครัวและอาชีพที่ดีจะต้องเป็นอาชีพที่สุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมและเป็นที่ยอมรับของสังคม เหมือนที่เราได้เรียนกันไป ที่แรกแล้วเนาะ ความสำคัญของการประกอบอาชีพก็คือการประกอบอาชีพจะเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในวิถีชีวิตและการดำรงชีวิตของทุกคน เพราะการประกอบอาชีพจะสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงชีพของตนเองและครอบครัว และอาชีพที่สุจริตย่อมมีคุณค่าช่วยเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ของผู้ประกอบอาชีพนั้นๆให้เพียบพร้อมไปด้วยปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ก็คืออะไรบ้าง อาหารไหมที่อยู่อาศัยยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆตามความต้องการของเรา ถ้ามีอาชีพที่สุจริตที่ถูกต้องไม่เกียจค้านเราก็จะสามารถสร้างฐานะตนเอง และครอบครัวให้มั่นคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่เป็นปัญหาหรือเป็นภาระต่อชุมชน ย่อมเป็นการช่วยพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปใช่ไหม
ไอ้เด้อเบอร์
นี่อากรได้ยินครูพูดอยู่เนาะ
โอ้ยหนาว
ได้ยินครูบอกเธอ <laughs> ได้ยินชัดอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่เพลีย
<laughs> ก็ข้อที่สองก็คือประเภทของการประกอบอาชีพการแบ่งอาชีพตามลักษณะของการประกอบอาชีพเราสามารถจัดกลุ่มอาชีพได้เป็นสองลักษณะก็คืออาชีพรับจ้างกับอาชีพอิสระ การประกอบอาชีพรับจ้างก็คือการประกอบกิจการที่มีผู้อื่นเป็นเจ้าของกิจการโดยที่เราเป็นลูกจ้างหรือผู้รับจ้างทำงานให้และได้รับค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนหรือเงินเดือนก็คือเช่นลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานร้านค้าต่างๆช่างระดับต่างๆข้อที่สองก็คือเป็นการประกอบอาชีพอิสระ คือเป็นเจ้าของกิจการเองในการผลิตสินค้าหรือบริการที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นธุรกิจของตนเองไม่ว่าธุรกิจนั้นจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ก็ตามซึ่งผู้ประกอบการสามารถที่จะกำหนดรูปแบบ และวิธีการดำเนินงานของตัวเองได้ตามความเหมาะสมไม่มีเงินเดือนหรือรายได้ที่แน่นอนผลตอบแทนก็คือเงินกำไรจากการลงทุนนั่นเองก็คือเช่น พวกร้านกาแฟอย่างเงี้ยเราเป็นเจ้าของกิจการเองใช่ไหม การประกอบอาชีพก็ จะมี3ประเภท ประเภทการผลิต คืออาชีพที่ดำเนินการผลิตเพื่อจำหน่ายก็คือผลิตผลทางการเกษตรเครื่องปั้นดินเผาการขายอาหารตามสั่ง ข้อที่2ก็คือประเภทการบริการคืออาชีพที่อำนวยความสะดวกหรือให้บริการแก่ผู้บริโภคเช่น ช่างตัดผมช่างเสริมสวยตัดเสื้อผ้าซ่อมรถยนต์ซ่อมจักรยานยนต์ถูกไหม ทันไหมเนี่ย ข้อที่3ก็คือประเภทการขายสินค้าเป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการทำหน้าที่ซื้อสินค้าจากผู้ผลิตแล้วนำไปขายต่อให้ผู้บริโภคหรือเรียกง่ายๆว่าซื้อมาขายไปเช่นซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปจากโรงงานแล้วนำไปขายในตลาดนัด มาดูข้อเปรียบเทียบระหว่างการประกอบอาชีพรับจ้างกับการประกอบอาชีพอิสระหรืออาชีพส่วนตัว มาดูตารางนี้ละกัน มาดูการประกอบอาชีพรับจ้าง ข้อที่1ก็ผู้อื่นเป็นองค์กรหรือเป็นเจ้าของกิจการถ้าเป็นอาชีพอิสระก็ตัวเองเป็นเจ้าของกิจการ ข้อที่2ทำงานตามคำสั่งใช่ไหมของอาชีพรับจ้างส่วนอาชีพอิสระก็ทำงานอิสระตามความสามารถไม่มีใครมาบังคับเราเราบังคับตัวเราเองเนาะ ข้อที่3ไม่มีอิสระในการตัดสินเรื่องต่างๆถ้าเป็นอาชีพอิสระก็มีอิสระในการตัดสิน ในทุกเรื่องในการทำงาน สรุปง่ายๆก็คือ มันจะมีข้อดีและข้อแตกต่างกันตามที่เห็น ในตารางนี้เนาะ ได้ยินไหมเนี่ย <laughs> นิยากรทำไมเงียบจังเลย <laughs> ได้ยินครูพูดไหมลูก <laughs> สรุปก็คือการประกอบอาชีพทุกอาชีพก็มีความสำคัญต่อตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติทั้งสิ้นเพราะทุกอาชีพจะทำให้มีรายได้เพื่อจับจ่ายใช้สอยในการดำรงชีวิตและเสริมสร้าง คุณภาพชีวิตให้กินดีอยู่ดีเศรษฐกิจดีใช่ไหม งานของอาจารย์ ก็คือ จดใส่สมุดไว้นะ ได้ยินไหมเนี่ย อาชีพที่นักเรียนใฝ่ฝันคืออาชีพอะไรเพราะอะไรถึงชอบ ได้ยินไหมเนี่ย หัวข้องาน นิยากรได้ยินครูพูดไหม
อาจารย์ก็เอิ้นแต่หนูเอิ้นผู้อื่นแหน่
ดันจิลาได้ยินครูพูดไหมลูก หัวข้องานเนาะย้ำหัวข้องานก็คือ อาชีพที่นักเรียนใฝ่ฝันคืออาชีพอะไรแล้วก็เหตุผลอะไรถึงอยากจะประกอบอาชีพนั้น แล้วก็เอามาส่งอาจารย์เด้อได้ยินไหม